สวัสดีค่ะน้านารีมาแจกสูตรข้าวเกรียบมันม่วง สูตรนี้เป็นสูตรทำขายจริงค่ะ เป็นข้าวเกรียบเนื้อมันม่วงที่ได้รสชาติหวานนำตามด้วยเค็มนิดๆ ฟูกรอบกรอบ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ นำเนื้อมันม่วง 450 กรัมไปต้ม ระหว่างที่ต้มเนื้อมันม่วงก็นำพริกไทยดำ1/4 ช้อนชาไปตำให้ละเอียดค่ะ ใส่กระเทียมจีนลงไป 4 กลีบ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ลงไปตำรวมกันจนละเอียด เสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะที่ใช้ผสมแป้ง ใส่น้ำตาลทราย 8 ช้อนโต๊ะ จะเป็นทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้ค่ะ จากนั้นนำเนื้อมันม่วงที่ต้มสุกแล้วลงจากเตาเลยนะคะ รีบตักใส่ลงไปบนน้ำตาลทรายทันทีเลยค่ะ ความร้อนจากเนื้อมันม่วงก็จะทำให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็รีบบดเนื้อมันม่วงให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำแป้งมันเทใส่ลงไปค่ะ ใส่แป้งมัน 700 กรัม ถุงนึงมี 450 กรัมนะคะ ใส่แป้งมันให้ได้ 700 กรัม แล้วก็รีบคนแป้งมันให้เข้ากับเนื้อมันม่วงที่กำลังร้อนๆอยู่ การนวดแป้งข้าวเกรียบนะคะ ต้องทำอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้เนื้อมันม่วงเนี่ยเย็นลง แล้วก็ใช้น้ำร้อนที่ต้มเนื้อมันม่วงนั่นแหละค่ะ เติมลงไปในแป้ง น้ำที่ต้มเนื้อมันม่วงตอนนี้ก็ร้อนอยู่นะคะ ร้อนมากๆด้วย ขั้นตอนการนวดแป้งจะต้องใช้เวลาทำอย่างรวดเร็ว เพราะว่าจังหวะที่เรายกช้อนตักน้ำต้มมันม่วงมานวดแป้งเนี่ยทำให้เราสูญเสียความร้อนในน้ำต้มมันม่วงออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำเย็นลงแป้งข้าวเกรียบที่ได้เวลานำไปนึ่ง จะทำให้แป้งเนี่ยเป็นไตขาวๆ แป้งจะไม่สุก นึ่งไม่สุกนะคะ จะใช้ไม่ได้ เวลานำไปทอดเนี่ยข้าวเกรียบจะไม่ฟู เพราะถ้าแป้งที่นึ่งเป็นไตแล้วทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ แก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้ำที่นำมานวดแป้งจะต้องเป็นน้ำร้อนเท่านั้นค่ะ นวดจนแป้งจับตัวเป็นก้อนก็ให้ลองปั้นดูนะคะ แป้งที่ได้จะไม่แข็งแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไป เวลานำไปคลึงบนใบตองแล้วแป้งจะไม่แตกแล้วก็ไม่ขาดอีกด้วย การใช้ใบตองห่อแป้งข้าวเกรียบเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีละลายปนเปื้อนไปกับตัวแป้งนะคะ แถมยังทำให้ข้าวเกรียบนั้นมีกลิ่นหอมของใบตองอีกด้วยค่ะ มี FC บางคนบอกว่าทำแล้วข้าวเกรียบทอดไม่ฟูไม่กรอบค่ะ ลองดูคลิปนี้ให้จบนะคะน้านารีทำคลิปข้าวเกรียบลงมาหลายคลิปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่บอกละเอียดมากที่สุดเลยค่ะ นำแป้งข้าวเกรียบห่อด้วยใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปวางในซึ้งนึ่ง2ชั้นนะคะ จะไม่วางให้แป้งข้าวเกรียบเนี่ยทับกัน เพราะว่าในส่วนที่ทับกันนะจะทำให้แป้งเนี่ยนึ่งไม่สุกนะคะ ไปดูแป้งข้าวเกรียบที่นึ่งสุกแล้วค่ะ นึ่งสุกแล้วนะคะ ก็วางให้เย็น พอแป้งข้าวเกรียบเนี่ยเย็นตัวลงก็แกะใบตองออกให้หมดเลยค่ะ แกะใบตองออกหมดแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้2คืนค่ะ คลิปก่อนๆนี้น้านารีบอกว่าแช่ไว้1คืน แต่คลิปนี้ขอแนะนำให้แช่สัก2คืนนะคะ เป็นวิธีที่น้านารีทดลองมาแล้วค่ะ เพราะแช่ตู้เย็นไว้2คืนเนี่ยเมื่อเรานำมาหั่นไปตากแดดจนแห้งนะคะ เวลานำไปทอดเนี่ย แป้งข้าวเกรียบเนี่ยจะทอดกรอบฟูขึ้นกว่าแช่ไว้1คืนค่ะ แต่การที่แช่ตู้เย็นเอาไว้2คืนเนี่ยทำให้ก้อนแป้งก็จะแห้งขึ้น เวลานำมาหั่นเนี่ยทำให้ออกแรงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ เวลาหั่นก็สามารถที่จะนำมีดที่เราใช้ในครัวมาหั่นได้เลยค่ะ น้านารีทำปริมาณมากก็เลยใช้เครื่องเป็นเครื่องสไลด์หมูนะคะ จะช่วยทุ่นเวลาแล้วก็ทุ่นแรงได้เยอะมาก หั่นเสร็จแล้วก็นำไปเรียงใส่ถาดแล้วนำไปตากแดดนะคะ ใช้เวลาตากก็ประมาณ 2-3 วันค่ะ หรือว่าตากจนแผ่นข้าวเกรียบแห้งสนิทดีนั่นแหละ นี่ก็เป็นแผ่นข้าวเกรียบที่แห้งสนิทพร้อมทอดแล้วนะคะ เวลาทอดก็นำน้ำมันใส่ลงไปในกระทะ น้ำมันร้อนดีแล้วก็ใส่แผ่นข้าวเกรียบลงไปได้เลยค่ะ แผ่นข้าวเกรียบที่ใส่ลงไปทอดฟูดีแล้วก็รีบตักเลยนะคะ ถ้าช้าอยู่แผ่นข้าวเกรียบจะไหม้เร็วมาก ปริมาณแผ่นข้าวเกรียบที่ใส่ลงไปทอดแต่ละครั้งก็กะให้พอดีกับกระชอนที่ใช้ตักนะคะ ก็กะปริมาณที่ใส่ลงไปพอฟูแล้วก็ให้ตักรอบเดียวให้หมดเลย ดูจบแล้วลองทำดูนะคะ สามารถนำไปทำกินหรือทำขายได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ